สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตำพริกแกงส้มกันนะคะ เรามาทำแกงส้มปลาทอดกันเนาะ พริกแกงของเราตำเสร็จแล้วนะคะ หอมกับพริกแห้งแล้วก็ กระชาย นี่นะคะ ปลาที่เราทอดไว้ ผัก น้ำแกงกำลังเดือดเลยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็น้ำมะขามเปียก ใส่ลงไป ภาพอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เนาะ สาวเมืองสิงห์ถ่ายเองทำเองทำคนเดียว ไม่มีคนถ่ายทำให้เนาะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ตามใจชอบเราเลยนะคะ ว่าเราจะเอารสชาติไหน สาวเมืองสิงห์กินเปรี้ยว ใส่เยอะหน่อย เปรี้ยวแล้ว ปรุงรสทุกอย่างแล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปแล้วรอเดือดเนาะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่ผักลงไป ปลาที่เราเอาไปทอดก่อนแล้วมาแกงมันจะหอมมากเลยนะ มันจะหอมกว่าปลา มันจะไม่คาว ใส่ผักลงไป น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะ แกงส้ม ปลาทอด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงส้มของเรา มาทานด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ใครชอบกินเหมือนเราก็ทำตามได้นะ แต่สาวเมืองสิงห์ชอบกินแบบนี้ก็เลยทำให้ดูแบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ